สวัสดีค่ะเด็กๆ และคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน กลับมาพบกับครูนก และนิทานแสนสนุกอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะกลับไปที่วัดป่าสุขใจกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากวีรกรรมครั้งก่อนๆของเณรอุ๊ด เณรน้อยจอมป่วนของเรา ดูเหมือนว่า วัดป่าสุขใจจะกลับมาสงบสุขได้ไม่นาน เพราะความน่ารักที่มาพร้อมกับปัญหาครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ เรื่องราวของวันนี้มีชื่อว่า เณรอุ๊ดจอมป่วนกับงานวัดอลเวง บทที่หนึ่ง ปฏิบัติการโคมวิเศษ อีกไม่กี่วันข้างหน้า วัดป่าสุขใจจะจัดงานวัดประจำปี ซึ่งเป็นงานใหญ่ที่ชาวบ้านทุกคนต่างตั้งตารอคอย บรรยากาศในวัดจึงคึกคักเป็นพิเศษ ชาวบ้านมาช่วยกันจัดเตรียมสถานที่ ทำความสะอาด และที่สำคัญคือ การทำโคมไฟสวยๆ เพื่อประดับประดาไปทั่วทั้งวัด หลวงตาเห็นเณรอุ๊ดเดินทำตาแป๋ว มองชาวบ้านทำโคมไฟด้วยความสนใจ จึงเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้ม อุ๊ดเอ้ย อยากช่วยโยมเขาทำโคมหรือลูก เณรอุ๊ดพยักหน้าหงึกงึก แก้มยุยยุยสั่นกระเพื่อม อยากขอรับหลวงตา อุ๊ดอยากทำโคมที่สวยที่สุดในโลกเลย อุ๊ดอุ๊ด หลวงตาหัวเราะเบาๆ เอาสิ แต่ต้องค่อยๆทำนะ อย่าซุกซนนะลูก ว่าแล้วหลวงตาก็ให้คุณป้าใจดี สอนเณรอุ๊ดทำโคมกระดาษ แต่ด้วยความที่อยากให้โคมของตัวเองที่เศษกว่าใคร เณรอุ๊ดจึงเกิดความคิดบรรเจิดขึ้นมา โคมธรรมดามันไม่สว่างพอ ต้องมีแสงวิบวับวิบวับด้วยนะ ตกเย็นวันนั้น ขณะที่ทุกคนกำลังพักผ่อน เณรอุ๊ดแอบย่องเข้าไปในป่าหลังวัด พร้อมกับขวดโหลใบใหญ่ เณรน้อย ค่อยๆ จับหิ่งห้อยที่กำลังส่องแสงระยิบระยับ ใส่ลงไปในขวดโหลจนเต็ม แล้วนำกลับมาที่ศาลา แอบเอาหิ่งห้อยทั้งหมด ใส่เข้าไปในโคมกระดาษใบยักษ์ที่ตัวเองทำไว้ สำเร็จ โคมหิ่งห้อยของอุ๊ดสวยที่สุดในสามโลกเลย อุ๊ดอุ๊ด เณรอุ๊ดภูมิใจในผลงานตัวเองเป็นอย่างมาก คืนนั้น ขณะที่หลวงตาและพระสงฆ์กำลังทำวัดสวดมนต์เย็นในอุโบสถ ทันใดนั้นก็มีแสงสีเขียววิบวับนับพัน บินว่อนไปทั่วทั้งโบสถ์ พระเณรต่างตกใจและหยุดสวดมนต์โดยพร้อมเพรียงกัน หลวงตาหรี่ตามองก็เห็นต้นตอ เณรอุ๊ดนั่นเอง ที่กำลังวิ่งไล่จับฝูงหิ่งห้อย ที่หนีออกมาจากโคมกระดาษที่ก้นทะลุ อูดทำอะไรของเณรน่ะลูก หลวงตาอุทานแต่ก็อดขำไม่ได้ กับภาพเณรน้อยกลมๆ ที่กระโดดเหย่งๆไล่จับแมลงตัวเล็กๆ ท่ามกลางแสงวิบวับ สุดท้ายคืนนั้น การทำวัดเย็นก็เลยกลายเป็นการแสดงระบำหิ่งห้อยฉบับเณรอุ๊ดไปโดยปริยาย แม้จะวุ่นวาย แต่ก็สร้างรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะให้ทุกคนไปตามๆกัน หลวงตาสอนเณรอุ๊ดในคืนนั้นว่า อุ๊ดเอ๋ย ความตั้งใจดีเป็นสิ่งประเสริฐนะลูก แต่การกระทำใดๆ ต้องคำนึงถึงผลที่จะตามมาด้วยนะลูกนะ การนำสัตว์มาขังไว้ แม้จะเป็นเพื่อความสวยงาม ก็คือการเบียดเบียนเขา ทำให้เขาไม่มีความสุขนะ เณรอุ๊ดก้มนารับ ขอรับหลวงตา อุ๊ดขอประทานโทษขอรับ บทที่สอง ปฏิบัติการปรุงรสสถานงานวัด กลิ่นหอมของอาหารนานาชนิดลอยฟุ้งไปทั่วงานวัด แต่มีซุ้มหนึ่งที่คึกคักเป็นพิเศษ นั่นคือซุ้มส้มตำแซ่บนัวของยายศรีสมร ที่กำลังจะมีการแข่งขันตำส้มตำลีลาเด็ด เณรอุ๊ดซึ่งได้รับอนุญาตจากหลวงตาให้เดินชมงานได้ โดยมีสายตาของหลวงตาคอยสอดส่องอยู่ห่างๆ ก็อดไม่ได้ที่จะไปยืนน้ำลายสออยู่หน้าซุ้ม เณรอุ๊ดเห็นยายศรีสมรดูเหนื่อยอ่อนจากการตำส้มตำแจกจ่ายคนมาทั้งวัน แถมคู่แข่งแต่ละคนก็ลีลาเด็ดๆทั้งนั้น ด้วยความหวังดีอีกแล้วครับท่าน เณรอุ๊ดจึงอยากจะช่วยให้ยายศรีสมรชนะการแข่งขัน ต้องมีเครื่องปรุงลับ เณรอุ๊ดคิดในใจ ดวงตาเป็นประกายแวววาว เณรน้อยเหลือบไปเห็นกระปุกเครื่องปรุงต่างๆ ที่วางเรียงรายอยู่หลังซุ้ม และสายตาก็ไปสะดุดกับกระปุกใบหนึ่งที่เขียนว่า ผงชูรสพิเศษ ข้างในเป็นผงสีขาวละเอียด เณรอุ๊ดเคยได้ยินโยมแม่ค้าคุยกันว่า ใส่เจ้านี่แล้วอาหารจะนัวขึ้นสิบเท่า ใช่เลย ต้องอันนี้แหละ อาศัยช่วงชุลมุนที่ยายศรีสมรกำลังหันไปหยิบมะละกอ เณรอุ๊ดรีบคว้ากระปุกผงชูรสพิเศษ แล้วเทพรวดลงในครกส้มตำขนาดใหญ่ของยายศรีสมรจนเกือบหมดกระปุก ก่อนจะรีบวิ่งไปแอบดูผลงานด้วยใจระทึก เมื่อถึงเวลาแข่งขัน ยายศรีสมรเริ่มลงมือตำส้มตำครกตัดสินด้วยความมั่นใจ แต่ตำไปได้ไม่กี่ที ฟองฟอดก็เริ่มผุดขึ้นมาจากครก ฟู่ ฟู่ จนล้นออกมานอกครก ผู้คนต่างตกตะลึงกับส้มตำฟองสบู่ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ว้าย อะไรกันเนี่ย ยายศรีสมรร้องเสียงหลง หลวงตาที่ยืนดูอยู่ใกล้ๆ เดินเข้ามาดูแล้วก็ถึงบางอ้อ เมื่อเห็นกระปุกผงชูรส ที่แท้จริงแล้วมันคือ ผงฟูทำขนมปังที่มีคนวางไว้ผิดที่ หลวงตามองไปที่เณรอุ๊ดที่กำลังทำหน้าระราอยู่หลังเสา แล้วก็ถอนหายใจยาว อุ๊ดเอ้ย ความหวังดีที่ขาดความรู้นั้นน่ะ บางครั้งก็สร้างความเสียหายได้มากกว่าที่คิดนะลูกนะ ก่อนจะทำอะไรเราต้องศึกษาให้ดีซะก่อนนะ แต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีก เมื่อกรรมการท่านหนึ่งตัดสินใจลองชิมส้มตำฟองสบู่แล้ว ก็อุทานออกมาว่า เฮ้ย มันก็อร่อยไปอีกแบบนะ นุ่มๆ ฟูๆ เหมือนกินมูสส้มตำเลย กลายเป็นว่า ส้มตำฟองสบู่สูตรเณรอุ๊ดได้รับรางวัล ความคิดสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมไปครอง ท่ามกลางเสียงหัวเราะครืนของทุกคนในงานวัด เณรอุ๊ดเกาหัวกระแกรกงงๆ แต่ก็ยิ้มแก้มปริที่อย่างน้อยความผิดพลาดของตัวเองก็ยังสร้างความสุขให้คนอื่นได้ บทสรุป คืนแห่งความสุขใจ และแล้วงานวัดประจำปีของวัดป่าสุขใจก็จบลงด้วยดีค่ะเด็กๆ ค่ำคืนนั้น หลังจากที่ชาวบ้านทยอยกันกลับไปหมดแล้ว เหลือเพียงความเงียบสงบ แสงจันทร์นวลใยสาดส่องลงมาอาบไล้ทั่วบริเวณวัด หลวงตากับเณรอุ๊ดนั่งอยู่บนขั้นบันไดหน้าอุโบสถ มองดูแสงจันทร์ด้วยกัน เหนื่อยไหม เณรอุ๊ด หลวงตาถามเบาๆ ไม่เหนื่อยขอรับหลวงตา สนุกมากเลยขอรับหลวงตา เณรอุ๊ดตอบเสียงใส พลางลูบพุงกลมๆของตัวเองที่วันนี้ได้กินของอร่อยไปหลายอย่าง วันนี้เณรได้เรียนรู้อะไรไปหลายอย่างเลยนะ เณรอุ๊ดนิ่งคิดไปครู่หนึ่ง แล้วก็ตอบอย่างฉะฉาน
ขอรับ อุ๊ดได้เรียนรู้ว่า การมีเมตตาต้องมีปัญญา การทำงานต้องรู้จักความพอดี และที่สำคัญที่สุด ถ้าเราทำผิดพลาดไปบ้าง ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะขอรับ เพราะทุกความผิดพลาดคือโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเติบโตเสมอ ใช่ไหมขอรับหลวงตา หลวงตายิ้มกว้างอย่างชื่นชมในคำตอบของสามเณรน้อย ท่านลูบหัวเณรอุ๊ดอย่างรักใคร่ ถูกต้องที่สุดแล้วล่ะ เณรของหลวงตาเก่งมาก หลวงตาขอรับ ว่าอย่างไรล่ะ อุ๊ดสัญญานะขอรับ ว่าพรุ่งนี้อุ๊ดจะเป็นเณรที่ดี จะไม่สร้างปัญหาให้หลวงตาอีกแล้ว มั้ง ขอรับ อุ๊ด อุ๊ด หลวงตาหัวเราะในลำคอในความช่างพูดช่างเจรจาของเณรอุ๊ดที่ดูเหมือนจะยังไม่สิ้นฤทธิ์ง่ายๆเลย เอาเถอะนะ เณรอุ๊ดเอ้ย เณรอุ๊ด แล้วทั้งสองก็นั่งมองจันทร์กันต่อไป ท่ามกลางแสงโคมที่ยังคงส่องสว่าง ทิ้งไว้เพียงเรื่องราวความทรงจำอันแสนสนุก น่ารัก และเปี่ยมไปด้วยข้อคิดดีๆของ เณรอุ๊ดจอมป่วนแห่งวัดป่าสุขใจ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่า ความตั้งใจดีเป็นสิ่งสำคัญ แต่การกระทำทุกอย่างก็ต้องประกอบด้วยสติปัญญาและความพอดี และถึงแม้เราจะทำผิดพลาดไปบ้าง ก็อย่าเพิ่งท้อแท้ใจนะคะ เพราะทุกความผิดพลาดคือโอกาสให้เราได้เรียนรู้ และเติบโตเสมอค่ะ สำหรับวันนี้ครูนกต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับนิทานแสนสนุกในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ